ภูเขาไฟไม่ปะทุครับเพราะภัยพิบัติยังไม่มา แต่ถ้าหากคุณอยากหาร้านราคาบ้าๆ สุดคุ้มต้องนี่เลย LawaBux ร้านบริการสุดคุ้ม เช่นระบบการเติมเพชร Free Fire Robux วี พี Server rate หกขั้นต่ำสิบเจ็ด บาท บริการจำหน่ายผลเติมเพชรต่างๆอีกมากมาย ไก่ตันอีกเพียบ ลิงก์ร้าน LawaBux อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับผม โอเคนะครับ ก็นะครับคือมีหลายๆคนนะครับบอกว่าคือคลิปที่แล้วนะที่เราทำไปเกี่ยวกับ King Legacy นะครับเป็นคลิปแจกโค้ดใช่ไหมซึ่งตอนนี้นะครับเหมือนรู้สึกว่าเขาจะอัปเดตอะไรขึ้นใหม่แล้วนะครับเป็นอัปเดต patch เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดนะครับให้ไปใช้กันนะครับก็เป็นโค้ดทั้งหมดของ King Legacy เลยนะครับก็น่าจะเป็นโค้ดที่เป็นโค้ดอัปเดตใหม่ด้วยนะครับก็ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นโค้ดอัปเดต สามจุดสิบห้า นะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นโค้ดอัปเดตใหม่แล้วนะครับแต่คือมันอัปเดตมาอีกสอง patch นะครับนั่นคือเป็นอัปเดต สามจุดสิบหก แล้วก็อัปเดต สามจุดสิบเจ็ดนี่นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะแจกคลิปเป็นโค้ดรวมไปหมดเลยนะคุณผู้ชมนะครับก็ใครที่อยากจะแบบว่าไปสมัครรหัสเล่นใหม่หรือจะเอาเพชรเนี่ยนะครับเอา gem เนี่ยนะครับไปสุ่มผลนะครับผมก็บอกเลยว่าโคตรโชคดีว่าตอนนี้อัปเดต patch มาเยอะมากนะคุณผู้ชมนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดก่อนเลยนะครับปัจจุบันนะครับก็คือโค้ดนี้เองท่านผู้ชมนะครับซึ่งได้สามมณีนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้โค้ดสาม สามขีดสิบหกนะครับหรือว่าสามทับสิบหกนะครับหรือว่าสามสามทับสิบห้าเนี่ยนะครับคือหมดระยะเวลาในการใช้แล้วนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับโค้ดที่ใช้ได้อยู่ในตอนนี้นั้นนั่นคือเป็นโค้ดสามทับสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมหรือว่าถ้าใครที่ใช้โค้ด สามจุดสิบหก ทันเนี่ยนะครับก็ถือว่าโคตรโชคดีนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีโค้ดนะครับผมที่เออน่าจะทุกคนน่าจะลองลองไปใช้กันดูนะครับซึ่งก็เป็นโค้ดที่มีชื่อว่า ห้าร้อย เค ไลค์นะครับผม ห้าร้อย เค ไลค์นี่ก็จะ reset stat นะครับแล้วก็ Thank for one billion visit นะครับโค้ดนี้ก็จะได้สามมณีเหมือนกันนะครับแล้วก็โค้ดอัปเดตนะครับสาม gem นะคุณผู้ชมนะครับก็อันนี้เนี่ยผมใส่ไปแล้วนะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็มี หนึ่ง M Family ก็จะได้ ห้า gem นะครับผม หนึ่ง M Family นะครับแล้วก็ DinoxLive นะครับผมแล้วก็ Peodiz ได้ หนึ่งแสน Beli นะครับก็โอเคผมจะแปะโค้ดไว้ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับก็อัปเดต patch สามทับสิบเจ็ดนะครับก็รีบมาใช้โค้ดกันได้นะครับท่านผู้ชมเป็นโค้ดใหม่ได้สาม gem นะครับก็มาใช้กันได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับผมนะก็โค้ดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับเป็นโค้ดที่ผมแปะไว้ให้นะโอเคมานี่ครับทุกคนขอบคุณมากครับ